ผมนายปรเมศ ตาประดิษฐ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสี่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเสนอภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับการอนุรักษ์และใส่ใจสิ่งแวดล้อม เรื่องระบบนิเวศ ตามโครงการคนรุ่นใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ไหนนักเรียนลองมองไปรอบๆตัวนักเรียนซิ นักเรียนพบเห็นอะไรบ้าง
ต้นไม้ค่ะ กอไผ่ครับ
ผีเสื้อค่ะ
วัวครับ
อ่าผึ้งก็มีหลายอย่างใช่ไหมครูก็จะให้นักเรียนไปศึกษาระบบนิเวศนะครับ ทั้งในบริเวณโรงเรียน ที่บ้านนักเรียนแล้วก็ที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ แล้วค่อยมา
อะไร
รายงานให้เพื่อนฟัง
ค่ะ เออเนยปุ๊กเมื่อวานที่พวกเราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์อะที่คุณครูสอนเรื่องระบบนิเวศอะพวกเธอจำได้ไหม
อืมจำได้นะแต่เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะ เออ แล้วปูจำได้ไหมล่ะ
อ๋อจำได้สิ ระบบนิเวศก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม
แล้วสิ่งแวดล้อมอะมันเป็นยังไงเหรอปุ๊ก
สิ่งแวดล้อมน่ะแบ่งออกเป็นสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต
แล้วสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างเหรอ
ก็คือพืชต้นไม้แล้วก็สัตว์
อืมแล้วสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตคืออะไรบ้างอ่ะ
ก็อย่างเช่นลมอากาศก้อนหินดินแล้วก็น้ำ
เอองั้นเราไปสำรวจระบบนิเวศในท้องถิ่นของเรากันเถอะ
นี่ต้นสะเดาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงรังผึ้ง
เราอยากรู้จริงๆเลยว่าเนี่ยคือระบบอะไรเหรอ
ระบบอิงอาศัยไง
อ๋อ
ก็คือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่เสีย
เฮ้ยดูนั่นสิแก้วมังกรกับต้นสะเดานี่นามันมีมันมีความสัมพันธ์ยังไงหรอ
เป็นแบบอิงอาศัยไงเหมือนกับรังผึ้งน่ะ ก็คือบวกกับศูนย์ต้นไม้อ่ะเป็นศูนย์ใช่ไหมไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เสียประโยชน์ส่วนแก้วมังกรนะก็จะเป็นบวกก็คือได้ประโยชน์จากต้นไม้ก็คือได้ที่อิงอาศัย
โอ้ยนกเขามาขอหลังวัวให้ดังนอ มาแง่เลย เอาอยากฉันกินสู
เราเห็นรังนกที่บ้านปุ๊ก มันมีความสัมพันธ์ในระบบนิเวศแบบไหนหรอ
อืม
นกอ่ะที่มาทำรังอยู่บนบ้านเราอ่ะเป็นบวก
อืม
ส่วนบ้านเราอ่ะไม่ได้ไม่เสียก็เป็นศูนย์ ซึ่งมีความสัมพันธ์ในระบบนิเวศแบบภาวะอิงอาศัยระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตไง
อืม
ว้าวกูนอนมาบัง ว้าว นี่ โอ้นี่เลยยะนี่ตัวนึงสูงสูง เอ๊ะตรงนี้เลย
หนอนกับดอกไม้อะมันเป็นระบบอะไรเหรอ
มีความสัมพันธ์กันแบบฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ก็คือบวกกับลบ
แล้วฝ่ายไหนได้ฝ่ายไหนเสียเหรอ
ก็ต้นดอกไม้เสียประโยชน์ ส่วนหนอนได้ประโยชน์ก็คือได้อาหารจากดอกไม้
สูสัวนอนกับดอกไม้มีความสัมพันธ์กันแบบใด
สัมพันธ์กันแบบฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสียนี่
ไฟได้ได้ไฟได้เสีย
หนอนนี่ได้ประโยชน์เพราะว่าได้กินใบไม้ไปเบิด ดอกไม้เสียประโยชน์เพราะว่าหนอนกิน หูจักบ่
จ้าหนูบอกเป็นตัวอย่างหัวแท้
เออพวกเธอลองสังเกตดูอันนั้นสิเห็นไหม
ไหนอะ
ใบนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกับใบมะม่วงเลยนะ
อืมใช่
มันเป็นใบอะไรเหรอปุ๊ก
อ๋อ เป็นใบกาฝากไง
อ๋อ
แล้วมันมีความสัมพันธ์ในระบบนิเวศแบบไหนหรอ
มีความสัมพันธ์ในระบบนิเวศแบบปรสิตหรือบวกกับลบไง
เออ เราอ่ะเคยเห็นเห็บหมัดอ่ะอยู่บนตัวสุนัขด้วยนะแล้วพวกเธอเคยเห็นไหม
อืมเคยเห็นแล้วมันเป็นภาวะปรสิตเหมือนต้นกาฝากไหมอะ
อืม เราคิดว่า หมาเห็บอะที่อยู่บนตัวสุนัขก็น่าจะเป็นภาวะปรสิตเหมือนกันกับต้นกาฝากนะ
ครับซึ่งสิ่งที่นักเรียน ระบุมาเมื่อกี้นี้นะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งมีชีวิต นะครับแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศ นักเรียนคิดว่าระบบนิเวศคืออะไร
คือสิ่งที่รอบๆตัวเราครับ
บ๊ายบาย นี่กลับบ้านรีบๆนะ
เยาวชนของเรานี่ใส่ใจกับสภาพแวดล้อมให้มากๆนะฮะโดยเฉพาะทุกวันนี้นี่คนใช้ทรัพยากรเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลแต่
ค่ะ
การชดเชยหรือการทดแทน ไม่ค่อยมีเลย เพราะฉะนั้นเยาวชนรุ่นใหม่ต้องใส่ใจเรื่องเหล่านี้ให้มากเป็นพิเศษ
จากภาพยนตร์จะเห็นได้ว่าเราทุกคนควรจะอนุรักษ์และใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อความสมดุลและความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ทั้งภาวะพึ่งพากัน ภาวะอิงอาศัย ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ภาวะล่าเหยื่อ และภาวะปรสิต ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์และใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อระบบนิเวศและโลกของเรา สวัสดีครับ